เป็นสาวสิ
แม่ไปอุ้มแพมขึ้นชิงช้ากัน เอาระวัง
เอามานี่ก่อน
น้องมองเป้ย
น้องกลัว
มัชเมลโล่
นะไปก่อนนึง แม่ไปบอกให้มา กอดหนู ได้บรรยากาศเด็กเล่นไง ไม่เอา
นั่งถ่าย เราจะเห็นแบบ เต็ม เต็มไหมเนี่ย เต็มเสาเลย
โอเค อยู่กับลูกใช่ไหม
พอจะโยกให้
อ้าว
จะเป็นช่อข้างใน ตัวนะ
ยังไม่หมด
ไป
ไปไหม เป้ยก็เพลิน
ว่าไม่ยอมลงจากไอ้นั่นเลย
เป้ยเพลิน
เดี๋ยวเวลาเดี๋ยวก่อน
เราไปดูตรง
เดี๋ยวหวานตายแล้วยายทำชิงช้า
ทำไมอ่ะ
เนี่ยทำชิงช้าอย่างเงี้ย
ไปทำนี่ทำแรงๆเลย
ไปนอนเลยไปนอนขอลูก ชอบอ่ะ ไปมาต้องกลางนอนเลยตึงเลย
เอาด้วย
เหมือนปลาอยู่ใน
เอาหัวไปชนกันดีไหมหัวไปชนน้อง เอาเท้าชนกันก็ได้เอาเท้าชนกัน
เอาขอเอาส่วน
เฮ้ยเป้ยมันหงายแปลเท้ามาชนพี่ไป
มานอนหนึ่งสอง พร้อมยังพร้อมยังทุกคน
เยี่ยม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 
สาม
เยี่ยม
ไปนอนดีค่ะเป็ดหนึ่งสอง
เอาลงไปเอาลงไปนอนนอนกับเป้ย
หวาน
เอาถ่ายลงไปถ่ายไปถ่ายไปไม่ต้องกลัว
เป้ยอย่าขยมเนี่ยเป้ยเฉย เป้ยมอง อย่างนั้นแหละ
เยี่ยมเอานอนไปเลยเอานอนไป
สามสองหนึ่ง พอถ่ายไหม
ถ่ายวิดีโออยู่
ถ้าเราอยู่ตรงนี้เรามองเห็น ไปไหม
ไอ้ที่เดี๋ยวต้องทำอะไรแหลมๆไว้ข้างล่าง เอาไอ้แท่งอะไรเอาแท่งฟองน้ำอะทาสีเขาแล้วก็ทำแหลมๆแหลมๆไว้
อะไรแล้วแท่งสีฟองน้ำเลย
ฟองน้ำไงฟองน้ำแข็งๆไงแล้วทำแหลมๆแหลมๆไว้ข้างล่างไงแล้วก็ทาสีไว้ คนก็จะเสียวไง
ไปดิ
ไหน
แม่แล้วมันมีไอ้นี่บังด้วยเนี่ยโซ่โซ่อะ
เนี่ยแม่ยืนตรงนี้ถ่ายอย่างนี้ไม่ได้ ออมปิดเลยก็ได้นี่ ถ่ายไปเลยถ่ายเยอะ ถ่ายนี่ก่อนนะ
คือมันไม่สวย หนึ่งสอง เอามาดูมันไม่มีอะไรให้ดูอ่ะ ไอ้นี่ก็บังไอ้นี่ก็บังไอ้นี่ก็บังแต่ว่า เออมันเต็มไปหมดอ่ะ
ตอนดูแลที่ออมได้ เดี๋ยวดูเลยเอง ได้เดี๋ยวแบบ
เฮ้ยตกใจ จ้า
หนูต้องการ